เลือดจาง อะไรควรกิน อะไรควรเลี่ยง สำหรับผู้ที่มีปัญหาเลือดจางหรือภาวะซีด นี่คือข้อมูลสำคัญที่คุณควรรู้ค่ะ เลือดจางเกิดขึ้นเมื่อเรามีเม็ดเลือดแดงในร่างกายน้อยกว่าปกติ ซึ่งส่งผลให้มีอาการหลายๆอย่างเช่น ตัวซีดหรือเหลือง รู้สึกอ่อนเพลียง่าย หายใจเหนื่อยเมื่อใช้แรง ปวดศีรษะบ่อยๆ เวียนศีรษะ เป็นลมหมดสติง่าย ด้วยเหตุนี้การเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญ มาดูกันค่ะว่าคนที่เป็นเลือดจางควรกินอาหารอย่างไร และมีอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงบ้าง สำหรับอาหารที่แนะนำคือกลุ่มอาหารที่มีธาตุเหล็ก กรดโฟลิก และวิตามิน บี สิบสอง เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการอย่างมาก เพื่อช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงให้ร่างกาย ซึ่งมีอยู่ในผักใบเขียว เช่น ผักโขม คะน้า บรอกโคลี ผลไม้วิตามินซีสูง เช่น ส้ม ฝรั่ง มะละกอ สตรอเบอรี่ ส้มโอ กีวี เนื้อสัตว์ สัตว์ปีก เนื้อแดง เครื่องในสัตว์ โดยเฉพาะตับ อาหารทะเล กุ้ง หอย ธัญพืช และถั่วชนิดต่างๆ ไข่แดง ดาร์กช็อกโกแลต ส่วนอาหารที่ควรหลีกเลี่ยง คือกลุ่มอาหารบางประเภทที่อาจทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ยาก เนื่องจากมีสารอาหารบางชนิด ซึ่งอาจขัดขวางและยับยั้งการดูดซึมธาตุเหล็ก ได้แก่ แคลเซียม แทนนิน ไฟเตต โพลีฟีนอล ซึ่งมักพบในนม ชีส และผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม ซึ่งไม่ควรกินทันทีหลังกินอาหารหรือยาเสริมธาตุเหล็ก ชาหรือกาแฟ ไม่ควรดื่มทันทีหลังกินผักใบเขียว ผักที่มีรสฝาด เช่น ขี้เหล็ก ขมิ้นชัน กระถิน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งหากร่างกายกำลังต้องการธาตุเหล็ก ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้ไว้ก่อนนะคะ รวมกับการกินอาหารที่ช่วยเสริมสร้างการดูดซึมธาตุเหล็ก อย่างวิตามินซี ซึ่งก็ควรกินควบคู่กับอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็ก บำรุงเลือด เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดหนืด เลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดคั่ง หรือโลหิตจาง ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และเสริมสร้างพลังชี่ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี่ เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชี่เชิงบูรณาการ ปรับปริมาณ คุณภาพ การไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า